ได้นะครับ ปิดท้ายช่วงนี้พาลงใต้ไปที่จังหวัดนราธิวาสเราไปดูวัชพืชที่เจริญเติบโตง่าย และพบมากในพื้นที่ภาคใต้นั่นก็คือกระจูดนะครับ ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เขาได้นำมาแปรรูปจนสามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี ส่วนจะแปรรูปเป็นอะไรนั้น เราไปติดตามได้จากคุณมัสนีบาดง เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ จากวิถีชีวิตและก็อาชีพการจักสานกระจูดของชาวบ้านพรุกาบแดง ถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีอยู่ในพื้นที่เดิมอยู่แล้วค่ะ ปัจจุบันนี้สมาชิกและก็ชาวบ้านในพื้นที่ต้องการที่จะยกระดับผลิตภัณฑ์และสินค้าของกลุ่ม แล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของสินค้าให้เป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์กระจูดรายาบ้านพรุกาบแดงตำบลไพรวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนในพื้นที่ที่ได้นำกระจูดซึ่งแต่เดิมเป็นวัชพืชและกลายมาเป็นทรัพย์ที่มีค่าของชุมชน นางกุเวรยะกุโนประธานกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านพรุกาบแดงบอกว่าแต่เดิมในชุมชนจะเป็นป่าพรุและมีกระจูดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นจำนวนมากคนเฒ่าคนแก่ในชุมชนจึงได้นำกระจูดมาสานเป็นผลิตภัณฑ์ใช้กันในครัวเรือนตนเองจึงมีแนวคิดว่าจะต่อยอดเพิ่มมูลค่าและพัฒนาสินค้ากระจูดให้เป็นที่ยอมรับสู่ตลาดภายนอก โดยได้น้อมนำโครงการในพระราชดำริเข้ามาช่วยส่งเสริมอาชีพการทำผลิตภัณฑ์จากกระจูดให้กับชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีงานทำอีกทั้งเป็นการรักษาศิลปะหัตถกรรมท้องถิ่นไม่ต้องละถิ่นฐานไปทำงานต่างถิ่นด้วย
คือหมู่บ้านนี่คือในหลวงจัดสรรพื้นที่ให้ชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านยากจนเขาก็จัดสรรพื้นที่ ให้คนละไร่ครึ่งเป็นพื้นที่สร้างบ้านค่ะ แต่ก็ ชาวบ้านเริ่มแรกๆก็ไม่ ปลูกผักทำปลูกผักสวนครัวปลูกทำไร่ประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ ปู่ย่าตายายก็เคยสานกระจูดมาตั้งแต่โบราณมาแล้ว แต่ก็ทำเป็นกระบุงเป็น ตะกร้าไว้ใส่ของในบ้านปกติก็สานเสื่อก็ไม่มีที่จำหน่ายเขาไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้ตอนนี้ ก็กะยะก็คิดกับ แม่แม่แม่บ้านก็ก่อตั้งกลุ่มมาตั้งแต่ปีห้าศูนย์ก่อตั้งกลุ่มมาตั้งแต่ปีห้าศูนย์แล้วก็ เริ่มทำ เมื่อก่อนก็สานเสื่อก็ไม่มีที่จำหน่าย ก็สานเป็น ทำเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ปรับปรุงแบบรูปแบบมาเรื่อยๆค่ะ ก็ตามตลาดต้องการตามค่ะ
ด้านชาวบ้านบอกว่าเมื่อก่อนตนเองได้แปรรูปกระจูดเป็นเสื่อไว้ใช้สอยในครัวเรือนแต่หลังจากที่ได้เข้ากลุ่มก็ทำให้ตนเองได้มีอาชีพมีรายได้อีกทั้งได้แปรรูปกระจูดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่แปลกใหม่อีกด้วย
เป็นสมาชิกกลุ่มนานหรือยังคะ
นานแล้วห้าหกปีแล้ว
ค่ะ อ่าตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นแม่บ้าน ก็มีอาชีพเชิงแค่นี้ค่ะ
อ่ารายได้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้อยู่ สองเดือนละสองสามพันอยู่ค่ะ
อ่า
ก็ดีใจค่ะ <laughs> มีคนใช้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มกระจูดของเรา
ค่ะ
<laughs> ก็อยากฝากให้ไปใช้ ก็เป็นฝีมือของชาวบ้าน
ค่ะ
เขาตั้งใจทำกัน
ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านพรุกาบแดง ได้จักสานและพัฒนาให้เป็นรูปทรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหลากหลายรูปแบบ หลากหลายสไตล์ ตะกร้าหรือกระเช้าใส่ของในฉบับงานแฮนด์เมด และอีกหลากหลายที่ผ่านความคิดร่วมกันของสมาชิกในกลุ่ม จนกลายเป็นกระจูดรายา และเป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของบ้านพรุกาบแดง ค่ะและนี่ก็เป็นความตั้งใจของชาวบ้านบ้านพรุกาบแดงตำบลไพรวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่ต้องการให้งานกระจูดซึ่งเป็นวัชพืชที่ขึ้นตามป่าพรุในชุมชน ไม่ให้สูญหายไปจากในพื้นที่ค่ะ
ครับ